สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับเพื่อนๆพี่ๆสมาชิกไม่ว่าจะเป็นในช่องทาง YouTube นะครับหรือว่าพี่ๆสมาชิกในกลุ่มเนาะที่มาให้กำลังใจแอดนะครับ สำหรับแนวทางของเราก็จะเป็นในคลิปนี้จะเป็นลาวสตาร์และก็ลาวสตาร์ VIP นะครับวันที่ 18 กรกฎาคม 2568 นะครับผมเมื่อวานนะครับพี่ๆก็มีสมาชิกท่านหนึ่งเนาะนะครับก็อันนี้คือผมยกตัวอย่างนะครับพี่ๆเนาะก็คือว่าไม่ได้ต่อว่าพี่ๆสมาชิกหรือว่าอย่างไรนะครับเนาะขอชี้แจงก็คือจะขอชี้แจงให้พี่ๆสมาชิกได้รับฟังกันนะครับแนวทางตัวเลขนะครับพี่ๆเนาะผมบวกลบคูณหารนะครับพี่ๆเนาะก็เป็นสูตรคำนวณนะครับพี่ๆเนาะก็คือท่านใดชื่นชอบนะครับแนวทางในตัวเลขที่ผมวางให้นะครับแล้วค่อยตามนะครับเนาะเพราะว่าเมื่อวานนี้มีพี่ๆสมาชิกท่านหนึ่งบอกว่า แนวทางมีแต่เลข7นะครับเนาะก็คือให้แต่เลข7กับเลข1ประมาณนี้ก็คือสูตรมาแบบนี้นะครับพี่ๆเนาะผมก็ ไม่ได้ว่าจะจับตัวแต่ตัวนี้ให้ทุกๆวันนะครับก็คือแนวทางมาตัวไหนก็วางให้พี่ๆสมาชิกในตัวนั้นนะครับพี่ๆเนาะก็ถ้าเกิดตัวเลขไม่ถูกใจนะครับเนาะก็สามารถเลื่อนผ่านได้นะครับพี่ๆไม่ว่ากันเนาะอันนี้ก็ชี้แจงให้พี่ๆสมาชิกได้รับฟังรับชมกันก่อนนะครับพี่ๆเนาะ สำหรับนะครับหวยลาวสตาร์ผมให้1กับ7เนาะนะครับวันเมื่อวานนี้ให้1กับ7ผลที่ออก494กับ77นะครับเนาะก็เน้น74 75นะครับก็มา94นะครับกับ77เนาะใครรูดที่7นะครับเข้าไปที่77มาสายรูดนะครับ ลาวสตาร์ VIP นะครับให้6กับ2เนาะผลที่ออก97045นะครับพี่ๆอันนี้ก็เน้น6525เนาะมา45หลุดไปนะครับ ส่วนท่านใดนะครับที่ได้ฟัง อีกสูตรอีกแนวทางที่ผมแนะนำว่าท่านใดที่ชื่นชอบในสายวิ่งสายรูดเนาะในรอบ VIP นะครับในรอบ VIP ให้ดูผลนะครับ4ตัวเนี่ย4ตัว2ตัวบนล่างเนี่ย นะครับ ก็คือเอามาวิ่งรูดในรอบนี้นะครับอย่างเมื่อวานเนี่ยตัวเลือกเราปกติจะมี4นะครับมี4ตัวเนาะอันนี้มี3ตัวมี9มี4มี7นะครับ ก็เลือกตัวใดตัวหนึ่งเนาะมาวิ่งรูดในรอบนี้นะครับก็คือ4มาเนาะ7มานะครับพี่ๆเนี่ยพี่ๆสังเกตดูได้ อีกสูตรเนี่ย <laughs> ก็คือ แนวทางเนี่ยมาเกือบทุกวันเนาะแต่แค่ว่าบางวันเนี่ยตัวเลือกอาจจะเยอะหน่อยก็คือ4ตัวนะครับถ้ามาเลขเบิ้ลแบบนี้ตัวเลือกก็จะเหลือแค่3ตัว นะครับก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังดูนะครับพี่ๆส่วนแนวทางนะครับแนวทางในวันที่18นะครับผม วันนี้ตรงวันพระเนาะก็ขอให้แนวทางปังๆก็แล้วกันนะครับพี่ๆวันนี้ได้เลข3กับเลข9รูดที่9นะครับผม9ก็จะมีในที่90 90 93 97 34 34 30 37นะครับ3ตัว393นะครับ ชอบเลขเด่นเนาะลาวสตาร์นะครับชอบ9กับ3นะครับ ส่วนลาวสตาร์ VIP นะครับผมให้ไปที่เลข9กับเลข5นะครับ รูดที่5นะครับ50 57 59 90 94 97 3ตัว9 5 7นะครับ นะครับผมประมาณนี้เลยนะครับพี่ๆก็ขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะนะครับขอให้ทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามนะครับรับชมในคลิปนี้ขอให้โชคดีนะครับคลิปนี้สวัสดีครับ